วันนี้นะครับก็จะมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่อง 6 เหตุผลทำไมฟิลิปปินส์ถึงเป็นเลิศด้านการร้องเพลงประสานเสียง ข้อ1นะครับก็คือเรื่องของวิถีความเป็นอยู่นะครับประเทศฟิลิปปินส์นับถือศาสนาคริสต์นะครับเป็นเมืองขึ้นของสเปนมากว่า 400 ปีต่อด้วยอเมริกาและก็ญี่ปุ่นการผสมผสานของวัฒนธรรมที่เข้ามาเนี่ยทำให้เขามีการเปิดโลกทัศน์ตั้งแต่สมัยนานแล้วล่ะดังนั้นเองเนี่ยในวิถีความเป็นอยู่ที่สะท้อนออกมากลายเป็นค่านิยมในเรื่องของการร้องเพลงจึงถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเขาครับ ครับข้อที่2นะครับก็คือเรื่องของพรสวรรค์หรือว่า natural gift หลายๆคนบอกว่าประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นประเทศที่ได้รับการอวยพรจากพระเจ้าให้ร้องเพลงได้ไพเราะมากกว่าชาติอื่นใดๆในโลกแต่จริงๆแล้วเนี่ยใช่หรือไม่ผมไม่ได้ฟันธงแต่สิ่งที่ผมรู้จากประสบการณ์ที่ผมเคยอยู่ที่นั่น4ปีผมรู้อย่างหนึ่งครับว่าคนฟิลิปปินส์มีหูที่ดีมากๆหูที่ดีของเขาเนี่ยสามารถที่จะทำให้เขาเนี่ย จะเลียนแบบในการใช้เสียงหรือการร้องเพลงได้อย่างเสมือนเจ้าของภาษานั้นๆรวมทั้ง sense ของเรื่องของจังหวะ sense ของเรื่องของการออกเสียงความชัดเจนของทำนองนะครับมันทำให้สิ่งเหล่านี้แหละครับที่เราเรียกว่า natural gift ของเขาเนี่ยมันชัดเจนก็เพราะหูนั่นแหละครับ ครับข้อที่3นะครับก็คือเรื่องของ passion หรือความรักความหลงไหลในเสน่ห์ของการร้องเพลงประเทศฟิลิปปินส์เขาไม่ได้เพียงแค่ชอบอะครับแต่เขารู้สึกว่าเขาทำออกมาจากหัวใจของเขาจริงๆสิ่งที่ผ่านมาในประเทศฟิลิปปินส์ที่อาจจะไม่ได้ดูมั่งคั่งร่ำรวยมากนักนะครับประชาชนอาจจะมีความยากลำบากศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับแต่สิ่งสำคัญเองอย่างที่เรียนก็คือว่าค่านิยมของการร้องประสานเสียงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทรงเกียรติของประเทศดังนั้นเองเนี่ยคนฟิลิปปินส์เนี่ยให้ priority หรือความสำคัญต้นๆเรียกได้ว่าคนร้องคอรัสในประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมามากเป็นสิ่งที่เสียสละทำเพื่อโบสถ์ทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อสถาบันสิ่งเหล่านี้ทำให้ทุกคนพยายามที่จะถีบตัวเองและเมื่อมันคือ priority มันก็เกิดมาซึ่งวินัยความอดทนความมุมานะและนี่แหละครับคือความเพียรที่ทำให้เขาว่าจาก passion ที่มีเนี่ยมันลุล่วงสู่ความเป็นเลิศได้ ข้อที่4นะครับก็คือความลงตัวกันของความเป็นตะวันออกและความเป็นตะวันตก สิ่งที่สะท้อนชัดเจนก็คือเรื่องของภาษา ภาษาตากาล็อกเนี่ยเป็นภาษาดั้งเดิมซึ่งถูกผสมกับภาษาสเปนเขามีความลงตัวของการที่ใช้อักษรโรมันเข้ามาในการเขียนเพราะฉะนั้นทุกอย่างมีความเป็นตะวันตกอยู่นะครับแต่ขณะเดียวกันเองก็ผสมภาษาอังกฤษอยู่จึงถึงเกิดภาษาที่เรียกว่า ตากลิชสิ่งนี้แหละครับที่ทำให้ภาษาเขาง่ายและ mother tongue ของเขาเนี่ยมันมีความเป็นตะวันตกซึ่งมันก็คือสิ่งเดียวกับการร้องประสานเสียงที่เริ่มต้นมาจากในประเทศตะวันตกภาษาเขาไม่มีวรรณยุกต์ภาษาเขาไม่มีโทนมากมายเหมือนในภาษาไทยหรือภาษาในชาติเอเชียในชาติอื่นอันนี้แหละครับทำให้ตากาล็อกเนี่ยมีความเป็นสากลและมีเสน่ห์อย่างไม่น่าเชื่อ ข้อที่5นะครับก็คือเรื่องของ repertoire หรือว่าตัวบทเพลงที่ใช้กันอยู่ในประเทศฟิลิปปินส์ บทเพลงในคอรัสที่ใช้กันอยู่ในประเทศฟิลิปปินส์มีหลากหลายมากมายครับเพราะเขามี arranger หรือ composer เป็นของตัวเอง ด้วยการที่มีประสบการณ์ในการร้องประสานเสียงในเชิงลึกทำให้การที่จะเขียนเพลงขึ้นมาและมีความเข้าใจในคอรัสเนี่ยทำให้เขามีเสน่ห์มากเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเพลงที่ออกมาในความเป็นตะวันตกเขาก็สามารถทำได้ดีและเป็น arrangement ที่สวยงามนะครับขณะเดียวกันเองเพลงพื้นบ้านของเขาหรือว่าเพลงชาติพันธุ์เนี่ยเขาก็สามารถจะนำกลิ่นอายของความเป็นชาติพันธุ์นำเสนอสู่ระดับนานาชาติได้อย่างดีเยี่ยมเพราะฉะนั้นถือว่าเรื่องของ arrangement ใน repertoire นั้นๆเป็นสิ่งสำคัญซึ่งคนฟิลิปปินส์ได้เปรียบมากครับไม่ว่าจะเป็นการทำด้วยการเรียนในสถาบันการศึกษาหรือทำด้วยสัญชาตญาณในการที่เคยร้องเพลง นี่แหละครับที่ทำให้มันออกมางดงามข้อสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของ conductor หรือว่าผู้อำนวยเพลงเราเรียกชื่อหนึ่งว่า choir master นะครับเรารู้กันอย่างดีว่า conductor มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่จะทำวงออกมาให้มีคุณภาพและมีความเจ๋งแค่ไหนนะครับ conductor ในฟิลิปปินส์นะครับทุกคน มีพื้นฐานของการร้องมี sense ของ music และที่สำคัญวัฒนธรรมตรงนี้เกิดขึ้นมา ในการร้องอย่างจริงจังเนี่ยไม่ถึง100 ปีในสมัยของอันเดรียเวเนเรซิโอนนะครับซึ่งเธอคือผู้ก่อตั้งฟิลิปปินส์ Madrigal Singers วงนี้เป็นวงที่ทำให้เกิดชื่อเสียงไปไกลในระดับโลกจากประเทศฟิลิปปินส์และวงอื่นมากมายของฟิลิปปินส์ก็เลยเดินรอยตาม ทำให้มี conductor มากมายที่มีความสามารถและสามารถจะปรุงให้เพลงนั้นมีรสชาติที่ถึงพริกถึงขิงครับ และนั่นคือ 6 ข้อสำหรับเรื่องว่าทำไมฟิลิปปินส์ถึงเป็นประเทศแห่งการร้องประสานเสียงเราเดินไปที่ไหนก็ตามในฟิลิปปินส์เนี่ยผู้คนร้องเพลงเป็นเรื่องธรรมดาแม้แต่คนขับจิปนี่ หรือว่าเด็กโบกรถนะครับทุกๆคนร้องฮัมเพลงออกมาด้วยวิบราโตมีเสียงที่ไพเราะอยู่ธรรมชาติอยู่เสมอๆสิ่งที่สำคัญที่สุดคือจิตวิญญาณแห่งความเป็นศิลปิน นักร้องคอรัสที่หน้าตาแสนธรรมดาเวลาในชีวิตปกติเดินไปอยู่บนท้องถนนแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ขึ้นเวทีขึ้นมาร้องเพลง ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าความสวยและเสน่ห์ของเขาและเธอเหล่านั้นเนี่ยออกมาอย่างมากมายมันเป็นคนละคนเลยและนี่แหละครับที่ทำให้จิตวิญญาณของเขาเชื่อมกันทำให้ความรู้สึกว่าเขาภาคภูมิใจในเกียรติยศในการทำสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันคือแรงผลักดันที่สำคัญที่ทำให้ฟิลิปปินส์ เป็นหนึ่ง ในโลกเรื่องนี้ครับ